ทีมคนรอและผู้ต้องขังหลายคนพลาดและเดินเกมผิดเพราะคำว่าฎีกา ต้องบอกนะครับว่าการฎีกาเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ และหลายคนผู้ต้องขังหรือทีมคนรอมาปรึกษาผม เนื่องด้วยชั้นศาลฎีกา และก็มักจะพลาดเสียโอกาสดีๆ อดได้วันจำเพราะสิ่งนี้เลยครับ คืออย่างนี้นะการฎีกาเนี่ยมันจะไม่เหมือนศาลชั้นอื่น และทุกคนรู้อยู่แล้วว่าศาลฎีกาคือศาลสูงสุดในบรรดาศาลชั้นต้นศาลชั้นอุทธรณ์และศาลฎีกาคือถ้าคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยคือจบถือว่าสูงสุดและเป็นบรรทัดฐาน แต่หลายคนก็พลาดครับไปยื่นฎีกา ชั้นต้นตัดมาแล้วไม่พอใจชั้นอุทธรณ์ตัดมาแล้วยังไม่พอใจและยังจะไปศาลชั้นฎีกา ไม่ต้องมองคนอื่นไกลเลยครับตัวผมเองสมัยตอนที่มีคดีและต้องเข้าไปจำคุก เราเผลอไปฎีกาทั้งที่ถ้าเราไม่ฎีกาเราปล่อยให้คดีสิ้นสุดได้ใบแดงตกเป็นนักโทษเด็ดขาดเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาดเราจะได้สิทธิ์ถ้าเกิดเราเข้าเกณฑ์ไม่ว่าจะเป็นอภัยโทษหรือพักโทษ แต่หลายคนไม่พอใจศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ก็ยังจะไปฎีกาทั้งที่จริงแล้วกฎหมายระบุไว้นะครับว่าการฎีกาในศาลฎีกาจะต้องว่าด้วยเรื่องที่โทษมากกว่า 5 ปี และมีเหตุผลแห่งการเปลี่ยนคดี หรือการพลิกคดีอาทิเช่น ไม่ได้กระทำความผิดแท้จริง ไม่ได้ผิดตามมาตรานั้นจริง ๆ ไม่ได้ผิดตามที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ตัดสิน อันนี้เราจะขอให้ศาลฎีกาวิเคราะห์และพิจารณาพิพากษาใหม่ แต่บางคนไปได้ด้วยเหตุผลที่ว่าแค่ขอลดผิดแต่ขอลดด้วยเหตุผลต่างๆ ไม่ว่าจะขอลดด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่ทำผิดจริง ๆ ฉะนั้นการฎีกาไม่ใช่ว่าใครจะฎีกาก็ได้นะครับ หลักๆเลยมี 2 หลักๆ คือ 1 ต้องว่าด้วยเรื่องที่โทษมากกว่า 5 ปีขึ้นไปแล้วศาลฎีกาถึงจะรับกับว่าด้วยเรื่องเหตุผลทางกฎหมาย ไม่ใช่เหตุผลแห่งการลดโทษ และศาลฎีกาครับจะไม่เหมือนศาลชั้นอื่นคือศาลชั้นต้นเราสามารถยื่นแถลงประกอบคำรับสารภาพเพื่อศาลลงโทษสถานเบาได้ใช่ป่ะศาลอุทธรณ์ชั้นต้นตัดมาไม่พอใจเราสามารถอุทธรณ์ขอลดได้ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางคดีหรือเหตุผลทางความดราม่าหรือมาตรา 78 ก็ตามทั้งชั้นต้นทั้งชั้นอุทธรณ์แต่ศาลฎีกาครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณอยากจะยื่นคุณก็ยื่นได้ คุณต้องทำหนังสือครับ เพื่อขอให้ศาลรับฎีกา เพื่อขอให้ศาลรับยังไง ก็ต้องส่งไปที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์มีคำวิเคราะห์หนักเบาว่าสมควรจะฎีกา และศาลฎีกาก็จะวิเคราะห์พิจารณาว่าสมควรให้ฎีกาไหม เพราะการฎีกามันเป็นบรรทัดฐานของกฎหมายประเทศไทยครับ ถ้าหากคำพิพากษาศาลฎีกามีการเปลี่ยนไม่เหมือนชั้นต้นหรือชั้นอุทธรณ์นั่นหมายความว่าใครก็ได้ที่ถือกฎหมายหรือใช้กฎหมายฉบับนี้ในประเทศไทยสามารถเอามาเป็นบรรทัดฐานได้ และทีนี้มันก็จะเกิดความวุ่นวายไม่เท่าเทียมทางด้านกฎหมายใช่ไหมฉะนั้นจะบอกว่าศาลฎีกาหลังจากที่มีการอนุญาตฎีกาแล้วเนี่ยศาลชั้นอื่นก็โอเครอฟังคำพิพากษา แต่ศาลฎีกาเนี่ยจะต้องใช้เวลาหลังจากยื่นไปนะใช้เวลา 6 เดือนในการศาลที่จะเรียกไปฟังคำสั่งใช้ว่าคำว่าฟังคำสั่งนะครับ ว่ารับหรือไม่รับไม่ใช่ยังไม่ได้พิจารณานะหรือตัดสินนะต้องเรียกไปรับไปฟังก่อนว่ารับหรือไม่รับถ้าไม่รับก็คือจบตามศาลชั้นอุทธรณ์แต่ถ้ารับก็อีกประมาณปีนึงนะถึงจะมาฟังคำพิพากษาศาลฎีกาฉะนั้นเหตุผลหลักๆของการฎีกาได้ก็ 1ต้องว่าด้วยเรื่องโทษที่มากกว่า 5 ปี หรือมีข้อเท็จจริงทางกฎหมายสามารถเปลี่ยนหรือพลิกคดีได้ว่าเราไม่ผิดหรือเราเข้าไม่เข้ามาตรานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยตัวผมเองตอนที่ผมเคยตัดสินคดีนะโทษผม3 ปีนะผมก็ดันเราไม่อยากติดคุกนะหลายๆคนผมเข้าใจก็คือไม่อยากติดคุกก็ฎีกาไปเอาให้สุดเลยเผื่อจะไม่ติดทั้งๆที่พอ ประกันตัวออกมาแล้วฎีกาต่อเนี่ยผมปรากฏว่า6 เดือนต่อมาศาลเรียกไปฟังก็คือไม่รับฎีกาแล้ว ซึ่งตอนหลังเรามารู้ว่าจริงๆแล้วมันต้องว่าด้วยเรื่องโทษที่มากกว่า 5 ปีใช่ไหมแล้วก็ต้องเป็นเหตุวิเคราะห์แห่งการเปลี่ยนข้อผิดเปลี่ยนมาตราไปเลย ไม่ใช่ว่าใครจะฎีกาได้ ตัวผมเองพอผมพลาดสิ่งนี้มาผมก็อยากมาทำให้ทุกคนเรียนรู้ และทีมคนรอหลายคนก็มาถามผมว่าเอ้ยพี่เนี่ยจะฎีกาต่อฎีกาต่อ ผมอยากให้คุณชั่งน้ำหนักและดูเหตุผลหลักๆ2ข้อนี้ก็คือ 5 ปีขึ้นไป 5 ปีขึ้นไปกับเหตุผลทางกฎหมายไม่ใช่ตะบี้ตะบันจะฎีกา มันจะทำให้คุณเสียโอกาสเสียโอกาสอะไรเสียโอกาสที่จะต้องแบบว่าใบแดงตกตามตัวไปรีบจบรีบได้วันจำได้รีบอภัยได้รีบพักโทษฉะนั้นถ้าเกิดเราผิดเราอย่าไปนี่เลยครับนอกจากคุณแบบว่ามองว่ามันไม่ยุติธรรมมันไม่ใช่จริงๆเราไม่ได้ผิดเรามีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนแล้วก็โทษเยอะๆมันสมควรจะฎีกาอันนี้ก็ประมาณนี้กับว่าศาลชั้นฎีกาและการฎีกาเนอะ เหนือสิ่งอื่นใดก็ศึกษาลองหาข้อมูลเพิ่มเติมไม่ใช่ว่าไปเชื่อทนายหรือเชื่อใครตะบี้ตะบันไปอย่างเดียวเลยว่าจะฎีกานะสำหรับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์หรืออยากให้ผมทำโพสอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่องผมคลิปผมมีกำลังใจมีสาระก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดหัวใจกด subscribe ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจของช่องกับช่องทัณฑ์กลับบ้าน by Pate100ml ช่องที่ใจความรู้และกำลังใจกับสู่คุณรอ ผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศไทย